ตลอดเส้นทางการเดินทางครั้งก่อน เรื่องราวของหมู่บ้านจุฬาภรณ์พัฒนาสองจังหวัดนครศรีธรรมราช ทุกสิ่งยังอยู่ในความทรงจำเสมอ จากนั้นผมก็พบว่ายังมีอีกหลายโครงการที่เจ้าฟ้าหญิงจุฬาภรณ์ทรงริเริ่มเพื่อช่วยเหลือราษฎรไทยผู้ทุกข์ยาก ผมเคยเจอเพื่อนคนนี้สมัยเราไปค่ายคุณธรรมเมื่อตอนเด็กๆ เธอเคยเล่าให้ฟังว่าบ้านเธอติดอยู่กับชายแดนกัมพูชาและเคยชวนเพื่อนๆให้มาเที่ยวที่บ้าน แต่ดูเธอวันนี้สิ กลายเป็นครูรุ้ง รุ่งนภาสู่สวน แห่งโรงเรียนบ้านทับทิมสยามศูนย์สาม ตำบลทับไทย อำเภอตาพระยา จังหวัดสระแก้วไปซะแล้ว ชีวิตของรุ้งเพื่อนของผมในวันนี้คือครอบครัวเล็กๆ น่ารักน่ารักเรียบง่าย แต่ทุกคนดูมีความสุขอย่างมาก ชีวิตชนบทที่บ้านทับทิมสยามศูนย์สามคือประสบการณ์ที่คนในเมืองอย่างผมยากจะได้สัมผัสถึงแก่นแท้เช่นนี้ แต่เมื่อได้ทราบเรื่องราวเมื่อ ยี่สิบสาม ปีก่อน ชีวิตของคนที่นี่ช่างลำบากทุกข์ยากเสียจริง
หมู่บ้านนี้ แต่ก่อนนั้นเป็นศูนย์อพยพนะ ของไซทู
เพราะว่าช่วงนั้นได้มีเขมรที่อพยพไป แล้วเข้ามาปล้นครับครับปล้นจนชาวบ้านไม่ได้หลับได้นอน
ลำบากก็ต้องมานอนเฝ้าชาวบ้านที่นี้ต้องมาผลัดกันเข้าเวรยามครับช่วงนั้นก็ปลูกอะไรก็ไม่ค่อยขึ้นแต่เข็มนี้จะปลูกทำแต่นาอย่างเดียวครับท่านต้องรอแต่ฝนฟ้าอย่างเดียวครับ
เมื่อ เก้า มิถุนา สองพันห้าร้อยสามสิบหก พระองค์ท่านเสด็จมาหมู่บ้านทัพไทย พระองค์ท่านเลยมีความดำริว่า อยากจะได้เป็นที่ตั้งของโครงการทับทิมสยาม ปลายปีสามหกต้นสามเจ็ดกองกำลังบูรพาเป็นคนจัดสรรไอ้ที่ดูแลในพื้นที่ปรับพื้นที่ ไม่ว่าเรื่องคัดคนเข้ามาอยู่ในโครงการ
มาห่วงแรกก็มาปรับตรงไหนมันสูงก็ลงปรับให้มันให้มันเสมอกันครับตัดทางมาตรฐานของรปคกรพกลางเดิมนะครับ ก็ระยะทาง สี่สิบหกกิโลหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรครับภายภายในหมู่บ้านของโครงการนะครับเพราะพื้นที่อาจจะกว้างหน่อยครับแล้วก็ลงลูกรังบดอัดครับแล้วก็ให้ราษฎรเข้ามา ทำแปลงเกษตรบ้าง เป็นที่อยู่อาศัยบ้างนะครับ
ความเป็นอยู่ของพี่น้องตั้งแต่จัดตั้งหมู่บ้านโครงการทับทิมสยามขึ้นมานี่ ทุกหน่วยงานของรัฐ จะเล็งเห็นว่าหมู่บ้านทับทิมสยามศูนย์สามนี่ ต้องพัฒนาให้มีความเป็นอยู่ที่ดี ให้มีอาชีพที่เป็นหลักแหล่ง ทุกหลังคาเรือน พึ่งพาตนเองได้เอาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้อาชีพที่ให้มานี่ อาชีพกลุ่มก็มีอาชีพรายครอบครัวก็มี
ครับ
ถ้าเป็นครัวเรือนไม่สะดวกกลุ่มก็เป็นครัวเรือนไป
ครับ
ครับคือพระองค์ท่านก็มีความดำริอย่างนั้น
ครอบครัวแต่ละครอบครัวที่เคยยากจนเนี่ย
ครับ
ดีเพิ่มขึ้นมีรายได้เสริม
เทิดทูนพระองค์อย่างมากเพราะว่าพระองค์มี สิ่งที่ดีๆมาให้กับชาวบ้านครับ
แล้วก็พระองค์เอาวัวมาแจกครับท่านเอาวัวมาแจกเสริมเพื่อความดำรงชีวิตอยู่ได้ครับท่าน
ตั้งแต่โครงการทับทิมสยามศูนย์สามเกิดขึ้นและก็ให้มาเมื่อหน่วยงานของสถาบันวิจัยที่มาร่วมตรวจโครงการ สองเดือนครั้งหรือสามเดือนครั้งทุกปี จะประชุมทุกเดือนว่าเป็นไงโครงการดำเนินการวันไหนมีความ บกพร่องยังไงดีขึ้นยังไง มาตรวจ ทุกปี
ทุกรายละเอียด
ทุกรายละเอียด
ครับ
ครับ
แม้ว่าในช่วงแรกๆที่โครงการบ้านทับทิมสยาม ศูนย์สาม จากน้ำพระทัยของเจ้าฟ้าหญิงจุฬาภรณ์ได้เริ่มต้นขึ้นจะยังคงประสบปัญหามากมาย แต่โครงการเพื่อช่วยเหลือราษฎรต่างๆที่พระองค์ได้มอบให้ ได้ค่อยๆพลิกฟื้น ให้ชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านเริ่มดีขึ้นเป็นลำดับ
แต่เดิมอ่ะพื้นที่บริเวณเนี้ยมันจะเป็นพื้นที่แห้งแล้ง แล้วก็ดินเนี่ยขาดความอุดมสมบูรณ์ปลูกอะไรก็ปลูกไม่ขึ้นนะครับพระองค์ท่านก็เลยให้มาทำเป็นแปลงสาธิตแล้วก็ทดลองแล้วก็ให้ชาวบ้านมาเรียนรู้ที่ศูนย์นะครับแล้วก็เอาไปใช้กับแปลงของตัวเองโดยข้างในเนี่ยก็จะมีทดลองปลูกพืชผักสวนครัวไม้ผลตอนแรกๆก็ไม่ค่อยสนใจพอมีศูนย์เรียนรู้แล้วก็พอทำเห็นผลผลิตที่ออกมานะครับชาวบ้านก็เห็นความสำคัญตรงนี้แล้วก็สนใจกันเยอะครับ
คือมีคำตรัสของท่านอยู่แล้วไหมครับหนึ่ง อดทนสองขยันขันแข็ง สามสามัคคี ซึ่งตอนนี้ ชาวบ้านพร้อมที่จะเดินตามคำดำรัสของท่านอยู่แล้วครับเฉพาะตัวผมอยู่กระท่อมเล็กๆสังกะสีเจ็ดแผ่นครับแต่เดี๋ยวนี้ทำให้ผมมีที่ทำกินมีที่พักอาศัยมียุ้งเก็บข้าวที่ผลิตจากพื้นที่ท่านท่านมอบให้ครับจากพื้นที่รกร้างรกร้างมืดตึ๊บตอนนี้เป็นที่โล่งแล้วก็หมูพร้อมที่จำหน่ายออกแต่ตอนนี้ครับได้ลืมตาอ้าปากได้มีที่อยู่ได้มีที่ทำกิน
ทุกคนคือตัวจักรที่สำคัญในการพัฒนาหมู่บ้าน ให้มันก้าวไปด้วยดี ผมเป็นตัวจักรที่สร้างคน นั่นคือสร้างอนาคต เด็กที่นี่อาจจะแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของหมู่บ้านซึ่งเป็นส่วนน้อย แต่อย่าลืมว่า เขาคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของอนาคตหมู่บ้าน เพราะฉะนั้นมันเป็นอย่างหนึ่งที่ครูที่อยู่ที่นี่ ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด เก้า ท่านที่จะต้องช่วยกันดูแลเด็ก ในเรื่อง ปลูกฝังจิตสำนึกรักบ้านเกิด
เวลาผ่านไป ยี่สิบสาม ปีจนวันนี้ เด็กที่เติบโตจากโครงการบ้านทับทิมสยามของพระองค์ ได้กลายเป็นผู้นำชุมชน เป็นครู เป็นแพทย์สาธารณสุข เกษตรกรคุณภาพ และข้าราชการต่างๆ มากมาย พวกเขาเหล่านี้กลายเป็นบุคลากรสำคัญของประเทศไปแล้ว
แต่ก่อนตอนเด็กก็ใช้ชีวิตปกติธรรมดาเหมือนเด็กทั่วๆไปนะคะวันวันๆก็ไปโรงเรียนเล่นกับเพื่อนอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าบางทีอยู่มาวันนึงเนี่ยเขามีหน่วยปอสวซึ่งเป็นหน่วยของฟ้าหญิงจุฬาภรณ์ใช่ไหมคะที่มาออกหน่วยที่นี่แล้วก็ <laughs> พอดี ตัวเองก็อยากทำงานด้านนี้อยู่แล้วแล้วก็เห็นฟ้าหญิงมา แล้วรู้สึกว่าพระองค์ท่าน พระองค์ท่านก็แบบไม่ค่อยแข็งแรงแล้วทำงานแต่คือพระองค์ท่านก็สู้ก็ยังอยู่กับพวกเราจนจนจนเสร็จงานแล้วก็เห็นเจ้าหน้าที่แต่แต่ละคนก็ทำงานด้วยความเหน็ดเหนื่อยนะคะ ทำให้เรามีแรงบันดาลใจว่าโตขึ้นเราก็อยากทำแบบนี้เวลาใส่เสื้อปอสวก็จะแบบดีใจทุกครั้งที่ได้ใส่ได้ออกหน่วยไปช่วยประชาชนค่ะ
ทั้งแปดโครงการของบ้านทับทิมสยาม ได้ค่อยๆก่อร่างสร้างรากฐานที่มั่นคงให้กับประชาชนชาวไทยตามแนวชายแดนประเทศกัมพูชามาอย่างต่อเนื่องจบจนปัจจุบัน ความประทับใจในการเดินทางสำหรับที่นี่ บ้านทับทิมสยาม ศูนย์สาม ไม่ใช่แค่เพียงความงดงามของวิวทิวทัศน์ หรือความน่ารักแห่งวิถีชนบทเท่านั้น แต่มันคือความสุขใจที่ได้เห็นพื้นที่ที่เคยทุกข์ยากอย่างแสนสาหัส กลับกลายเป็นพื้นที่ที่มีความเจริญ มีพลังความสามัคคี และสิ่งนี้เองดูมีค่าเป็นเสมือนประกายเจิดจรัสแห่งทับทิมสยาม จากพระบารมีของเจ้าฟ้าหญิงจุฬาภรณ์ ให้พวกเขาได้ส่งต่อความสุขนี้ ให้แก่คนรุ่นต่อไปอย่างยั่งยืน